بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عندما تمشي في الشارع، أنت إذا كنت تمشي في الشارع الآن ممكن يلقاك إنسان يسألك هل أنت مسلم؟ إيش تقول؟
เชคบอกว่าเวลาไปเดินในสถานที่หรือว่าไปเดินที่ไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีคนมาถามว่าคุณเป็นมุสลิมไหมนะ จะตอบว่ายังไง
نعم، تجيب تقول ماذا؟
จะตอบว่าใช่
تقول نعم أنا مسلم.
ใช่ฉันเป็นมุสลิม
يقول لك طيب ما هو الإسلام؟
แล้วเขาจะถามว่าอิสลามคืออะไร
بين لي الإسلام،
อธิบายให้หน่อยว่าอิสลามนั้นมีอะไรบ้าง
كيف أكون مسلم مثلك؟
ฉันจะเป็นมุสลิมเหมือนกับคุณได้ยังไง
إذا قلت لا أدري
ถ้าหากว่าบอกว่าไม่รู้
ممكن يقول لك أنت كذاب،
เขาอาจ
صح؟
จะบอกว่าโกหกหรือเปล่าที่เป็นมุสลิมเนี่ยใช่ไหมจุดประสงค์ของเชคนะครับให้เข้าใกล้มัน
ممنوع الكلام، قربوا علينا، قل له ممنوع الكلام.
อย่าเพิ่งคุยกันนะครับผมอย่าเพิ่งคุยเชคจะใช้เวลาไม่นานนะครับ
طيب، تمشي في الشارع يسألك إنسان هل أنت موحد؟
มุลฮิด มุวะฮิดถ้าเดินไปที่ไหนแล้วก็มีคนถามว่าคุณเป็นคนที่มีเตาฮีดหรือเปล่า
موحد. إيش تقول؟
จะตอบว่าอะไร
تقول نعم.
ตอบว่าใช่
قال ما هو التوحيد؟
แล้วเขาก็จะถามว่าเตาฮีดคืออะไร
إذا قلت لا أدري يقول ممكن أنت لست بموحد لأن ما تدري ما هو التوحيد أصلا.
ในขณะที่คุณตอบว่าเป็นผู้ที่มีเตาฮีดแล้วก็ถูกถามว่าคืออะไรแต่กลับบอกว่าไม่รู้ก็อาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่โกหกแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีเตาฮีดจริงๆก็ได้
إذن أهم شيء لابد نتعلم الإسلام التوحيد.
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะต้องเรียนรู้นั่นก็คือเตาฮีดในอิสลามเราเนี่ย
نعم، التوحيد هو أن يفرد الله، لا يجعل معه شريك، إفراد الله سبحانه وتعالى بما اختص به، أو إفراد الله بأنواع التوحيد الثلاثة: الربوبية، الألوهية، الأسماء والصفات. نعم.
เตาฮีดนะครับนั่นก็คือการทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เราจะอิบาดะห์ต่อพระองค์แล้วก็เตาฮีดนะครับที่เชคได้พูดถึงนั่นก็คือเตาฮีด3ประการนะเตาฮีดรุบูบิยะห์เตาฮีดอูลูฮิยะห์เตาฮีดอัสมาวะซิฟาตนั่นคือเตาฮีดคือการทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะสักการะพระองค์ไม่ตั้งภาคีใดๆกับพระองค์ทั้งสิ้น
نعم. وممكن أنت تمشي يسألك إنسان يقول هل أنت مشرك؟
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าถ้าหากว่าเราเดินไปไหนโดยเฉพาะอย่างนี้เนี่ยเราอยู่ในบ้านเราเนี่ยก็จะมีคนมาถามว่าแกเป็นคนที่ตั้งภาคีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า
إيش تقول؟
จะตอบว่าอะไร
أجب أنت، أجب.
ละ
قل لا.
เปล่าไม่ได้เป็นผู้ตั้งภาคี
يقول طيب ما هو الشرك؟
ถ้าหากคุณตอบไปเช่นนั้นเนี่ยนะคุณว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ที่ตั้งภาคีกับอัลลอฮ์เนี่ยเขาก็จะถามคุณกลับไปว่าแล้วชิริกมันคืออะไร สามารถเข้ามาใกล้ๆได้นะครับผม
إذا لا تعرف الشرك ممكن يقول أنت مشرك وأنت لا تدري.
ถ้าหากว่าไม่รู้ว่าชิริกคืออะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณก็เป็นผู้ที่ตั้งภาคีก็ได้นะ
هل تخاف من الشرك؟
คุณกลัวชิริกหรือเปล่า
تقول نعم أخاف.
ใช่นะครับเราต้องกลัวชิริกอยู่แล้ว
طيب كيف تخاف منه وأنت لا تعرفه؟
แล้วคุณจะกลัวชิริกได้ยังไงในเมื่อคุณไม่รู้ว่าชิริกมันคืออะไร
هل حذرنا الله سبحانه وتعالى من الشرك في القرآن وفي السنة؟
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ห้ามหรือว่าเตือนเราให้ระวังจากชิริกไม่ว่าจะมีทั้งในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺได้ห้ามเราหรือในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ห้าม
نعم. إذا لابد نحذر ونحذر الناس من الشرك.
ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าชิริกมันคืออะไรแล้วก็เพื่อที่จะเตือนให้คนนั้นระวังจากชิริก
الشرك ينقسم إلى قسمين: أكبر وأصغر.
ชิริกมันแบ่งออกเป็นสองชนิดคือชิริกใหญ่แล้วก็ชิริกเล็ก
الأكبر إذا وقع الإنسان فيه نسأل العافية والسلامة خرج من ملة الإسلام.
ชิริกใหญ่ชิริกอักบัรนะครับถ้าใครที่ล่วงก้าวเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะออกไปจากอิสลามโดยปริยายเลย
وإذا مات عليه ولم يتب مخلد خلود أبدي في النار.
ถ้าหากว่าตายในสภาพที่เป็นชิริกโดยที่ไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะต้องอยู่ในนรกตลอดกาลไม่มีทางได้ออกมา
أنا أريد تذكر لي أمثلة على الشرك الأكبر.
เชคอยากจะให้บอกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างที่บอกว่าเป็นชิริกใหญ่
من يعرف؟
ใครพอจะตอบได้บ้างนะครับตอบเป็นภาษาอาหรับก็ได้ถ้าใครรู้ภาษาอาหรับหรือตอบเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ
ها،
ใครจะตอบไหม
أي نوع من أنواع الشرك؟
ชนิดต่างๆของชิริก
إذا لا تعرف الشرك ممكن تقع فيه.
ถ้าหากว่าคุณไม่รู้เลยเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่คุณจะพลาดไปปฏิบัติสิ่งที่เป็นชิริก
نعم.
อิบาดะห์มะชะจเราะห์
أي عبادة تصرف لغير الله شرك أكبر.
อิบาดะห์นะครับต้องเข้าใจว่าอิบาดะห์เนี่ยต้องทำกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นถ้าหากว่าอิบาดะห์ใดก็แล้วแต่ที่ถูกทำกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺสิ่งนั้นเรียกว่าชิริกทันทีเลย
العبادة حق لله سبحانه وتعالى.
เพราะว่าอิบาดะห์นั้นเป็นสิทธิ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้รับจากพวกเราเท่านั้นเราจะไปอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นไม่ได้
لو صلى لغير الله ولو صلاة واحدة شرك أكبر.
ถ้าหากว่าละหมาด เพื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์แค่ละหมาดเวลาเดียวเท่านั้นละหมาดเดียวเท่านั้นถือว่าเป็นชีริกใหญ่ทันที
لو سجد لغير الله لو مرة واحدة شرك أكبر، لو سجد للصنم، سجد للقبر.
ถ้าหากว่าสุญูดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นกับหลุมศพหรือสิ่งใดก็แล้วแต่แค่สุญูดเดียวเท่านั้นก็ถือว่าเป็นชีริกใหญ่แล้ว
لو ذبح للجن شرك أكبر.
หรือการเชือดเพื่อบูชายินก็ถือว่าเป็นชีริกใหญ่
إذن أي عبادة تصرف لغير الله شرك أكبر.
ดังนั้นอิบาดะห์ชนิดใดก็แล้วแต่ที่ไปทำกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ถือว่าเป็นชีริกใหญ่ทั้งสิ้น
لو دعا غير الله، دعا الجن، دعا أصحاب القبور، شرك أكبر.
เหมือนกันนะครับดูอาถ้าหากว่าดูอาเนี่ยจริงๆแล้วดูอาเนี่ยเป็นอิบาดะห์ที่จะต้องขอต่ออัลลอฮ์องเดียวถ้าหากว่าไปดูอากับสิ่งอื่นไปกับยินนะครับไปดูอากับหลุมศพ ก็ถือว่าเป็นชีริกใหญ่
إذن لا يمكن أن نصرف شيئا من العبادة لغير الله.
ดังนั้น ไม่สามารถที่จะนำอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีสิทธิ์นะครับในอิบาดะห์เหล่านี้ไปให้กับสิ่งอื่นได้เลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับห้ามเลยที่จะนำอิบาดะห์นั้นไปให้กับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์อิบาดะห์ต้องให้กับอัลลอฮ์มอบกับอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้น
نعم، الذي بيده جلب المنافع ودفع المضار هو الله سبحانه وتعالى. لو اعتقد في غير الله هذا شرك أكبر.
เพราะว่าผู้ที่จะให้คุณให้โทษให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ย สิ่งนั้นอยู่ในพระหัตถ์ในมือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นไม่มีใครที่จะให้คุณให้โทษได้นอกจากอัลลอฮ์องเดียว
نعم، إذن لابد أن نفرد الله بالعبادة.
ดังนั้นจำเป็นที่เราจะต้อง ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นทุกๆอิบาดะห์ต้องให้อัลลอฮ์องเดียวเท่านั้น
كذلك من أنواع العبادة الدعاء.
เช่นกันนะครับหนึ่งจากบรรดาอิบาดะห์ต่างๆที่เชคยกตัวอย่างก็คือการขอดุอา
لا يمكن ندعو إلا الله سبحانه وتعالى.
ไม่สามารถที่จะขอ สิ่งอื่นต่อสิ่งอื่นได้นอกจากอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้น
كذلك الذبح،
เช่นกันการเชือด
لا نذبح لأصحاب القبور، لا نذبح للجن.
ไม่สามารถที่จะเชือดเพื่อเป็นบูชาให้กับยินตนใดหรือให้กับหลุมศพ คนใดก็แล้วแต่ที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว
لا يمكن نطوف حول القبور.
ไม่สามารถที่เราจะไปตอวาฟเดินรอบหลุมศพได้
لا يمكن نخاف من الجن من أصحاب القبور كخوفنا من الله.
เช่นกันนะครับเราจะต้องเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นไม่สามารถที่จะไปเกรงกลัวกับหลุมศพหรือว่ายินตนใดทั้งสิ้น
نعم، بعض الناس يقول يعني الأولياء الصالحين. طيب أولياء صالحين ما يعبدون من دون الله، الأولياء والصالحين يعبدون الله.
เราอาจจะเคยได้ยินนะครับคนที่เขา ขนานนามว่าคนเหล่านั้นเป็นวะลียุลลอฮ์นะครับเป็นอัลลียาอุลลอฮ์เป็นคนที่อัลลอฮ์เนี่ยรักเป็นคนที่ทำอิบาดะห์รู้ไหมครับว่า บรรดาคนดีเหล่านั้นคนอัลลียาเหล่านั้นเขาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เขาไม่ได้อิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นเลย
هل يمكن نسجد للأولياء للصالحين نعبدهم من دون الله؟
แล้วเป็นไปได้ไหมที่เราจะไปซูญูดหรือว่าไปอิบาดะห์ต่อบรรดาคนดีๆที่เขาเสียไปแล้วเนี่ยที่เรียกกันว่าเป็นวะลีอัลลียาอุลลอฮ์เนี่ยวะลียุลลอฮ์เนี่ยมันเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้
من إمام الأولياء والصالحين؟ نبينا محمد عليه الصلاة والسلام.
ใครคือผู้นำหรือว่าอิหม่ามของบรรดาผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักพวกเขาเหล่านั้นหรือว่าอัลลียาอุลลอฮ์เนี่ยคือนบีมุฮัมมัดของเราเนี่ยแหละคือเป็นอิหม่ามคือเป็นผู้นำของบรรดาคนที่อัลลอฮ์รัก
هل يمكن أن يعبد النبي صلى الله عليه وسلم؟
เป็นไปได้ไหม นะครับที่เราจะไปอิบาดะห์ต่อท่านนบีนะสักการะท่านนบีเป็นไปได้ไหมนบีเคยสั่งเราแบบนี้ไหม
لا والله،
ไม่ได้เลยนะครับ
ما نعبد إلا الله.
เราจะไม่ อิบาดะห์สักการะใครทั้งสิ้นแม้กระทั่งนบีเราจะอิบาดะห์สักการะต่ออัลลอฮ์องเดียวเท่านั้น
نعم. إذن من أنواع الشرك الأكبر أن نصرف شيئا من العبادة لغير الله.
ส่วนหนึ่งจากชิริกใหญ่ คือการทำอิบาดะห์สักอย่างหนึ่งนะครับไม่ต้องทุกอย่างหรอกแค่อย่างหนึ่งจากอิบาดะห์เนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีสิทธิ์จะได้รับมันเนี่ยเอาไปให้สิ่งอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
أو نطيع المخلوق في معصية الخالق، لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق.
แม้กระทั่งการเชื่อฟัง ผู้คนหรือว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างก็ขึ้นมาเนี่ย ในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าจะไม่มีการเชื่อฟัง กับใครทั้งสิ้นในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
كذلك المحبة، لا يمكن أن نرفع إنسان ونجعله في المحبة كمحبة الله سبحانه وتعالى.
เช่นกันครับในเรื่องของความรักนะครับที่มาเป็นอันดับหนึ่งที่เราจะต้องรักนั่นก็คือรักอัลลอฮ์เราไม่สามารถที่จะยกใครขึ้นแล้วก็รักเขาเทียบเท่ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้
النوع الثاني من الشرك الشرك الأصغر،
ชนิดที่สองที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือชีริกอัศฆอรหรือว่าชีริกเล็ก
كأن يحلف بغير الله،
เช่นการสาบานกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
يحلف بالنبي،
การสาบานต่อท่านนบี
يحلف بحياته، بحياة أبيه.
สาบานต่อชีวิตตัวเองหรือว่าชีวิตต่อพ่อ
عندكم
พวกเราส่วนใหญ่ที่เราได้ยินกันเนี่ยจะสาบานต่ออะไรบ้าง
يحلف بماذا؟
ที่สังคมบ้านเราจะเป็นกันใครพอจะทราบไหมครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันสาบานต่ออะไร สมา
بالسماء،
อัล
بالأرض، ما هذه مخلوقات كيف يحلف بها؟ هذه شرك أصغر.
สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมันขึ้นมาเราจะไปสาบานกับสิ่งนั้นได้ยังไงสาบานต่อท้องฟ้าได้ยังไงสาบานต่อสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ทั้งสิ้น
أو يقول لولا الله بالواو وفلان، لكن يقول لولا الله ثم فلان حصل كذا. مثلا يقول لولا الله ثم سائق الطائرة نجونا ولله الحمد، يقول الله هو الذي أنجانا ثم سخر هذا السائق، لكن يقول لولا الله وفلان كأنه إيش؟ متساوي.
มุตซาวี
نعم، هذا من الشرك أيضا.
เช่นกันนะครับถ้าเราไปพูดว่าหากว่าไม่มีอัลลอฮ์เนี่ยนะเหมือนกับเป็นการเทียบกับคนคนหนึ่งนะครับให้มี สถานะเทียบเท่ากับอัลลอฮ์เนี่ยหรือคำพูดใดก็แล้วแต่ที่ไปเทียบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับมนุษย์กับใครก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้เช่นกัน
نعم، يقول لولا الله وحده، هذا أعلى شيء. أقول كيف نجوت من الحال؟ تقول الله سبحانه وتعالى نجاني.
เราเนี่ยรอดพ้นนะครับรอดพ้นได้ยังไง เราจะต้องยืนยันแล้วก็เชื่อมั่นว่าผู้ที่ทำให้เรารอดพ้นนั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้น
نعم، هذه أعلى مرتبة. المرتبة الثالثة يقول لولا الله ثم الطبيب مثلا، إذا كان سبب صحيح.
เช่นกันนะครับถ้าจะพูดว่าที่เรารอดพ้นที่เรารอดตายมาเนี่ยด้วยกับ อนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่สาเหตุที่เรารอดมาด้วยกับใครหมอ ฮาซุลลาบัสซะ
لا بأس إذا كان هذا سبب صحيح طبيب. أما يقول الجن، يقول أصحاب القبور، لا، أعوذ بالله، شرك هذا.
เช่นได้บอกว่า ในการรอดพ้นของคนคนหนึ่งนะครับในการรอดพ้นของคนคนหนึ่งถ้าเขาไปรักษาด้วยกับหมอแล้วเขาก็หายป่วยนะครับแล้วเขาก็หายป่วยแล้วหมอคนนั้นเนี่ยคือสาเหตุนะครับด้วยความเก่งด้วยการวินิจฉัยของหมอเนี่ย แล้วเขาบอกว่า รอดพ้นด้วยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ด้วยกับ หลังจากนั้นด้วยกับหมอคนนี้ที่เก่งที่ช่วยเขาเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าบอกว่ารอดพ้นด้วยกับยินตนนั้นได้ช่วยฉันไว้ ชาวกูโบสนะที่เสียไปแล้วคนนึงเนี่ยได้ช่วยฉันไว้เนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นน่ะไม่ได้มีสถานะเหมือนกับหมอที่อยู่ต่อหน้าเราที่ช่วยเรา
قل لهذا يغلق الجوال، يشيل،
บอกว่าให้ปิดเก็บโทรศัพท์ก่อนนะครับผม
حطه داخل.
และให้ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
نعم، طيب، هذه بيوت من؟
อันนี้คือบ้านของใคร
ها؟ بيت من هذا؟
ไอ้บ้านของใครครับสถานที่นี้
ها؟ الله. طب لماذا أنتم هنا؟
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กัน
للعبادة.
เพื่ออิบาดะห์
إذن هذا بيت الله.
ดังนั้นที่นี่คือบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
طيب، تجد كثير يلعب في جوال الآن في مسجد، يفتح يوتيوب، واتساب، صحيح؟
เชคบอกว่าในเมื่อที่นี่เป็นบ้านของอัลลอฮ์แล้วทำไมถึงมีการเล่นโทรศัพท์เปิด WhatsApp เปิด YouTube เปิดอะไรต่างๆ
ولا يفتح هذا في مكان الشرطة مثلا، بوليس، ولا بيت الملك، بيت الأمير، صحيح؟
ลองคิดนะครับในอีกมุมหนึ่ง แม้กระทั่งในสถานีตำรวจหรือว่าในสถานที่ราชการ ในวังของกษัตริย์เขาไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์หรือแม้กระทั่งใครเคยไปสถานทูตนะครับก็จะรู้ว่าโทรศัพท์เขาไม่อนุญาตแล้วทำไมที่นี่เป็นบ้านของอัลลอฮ์ถึงใช้โทรศัพท์ในบ้านของอัลลอฮ์
يدخل، عندما تدخل هنا المكان الذي تضع فيه النعلين، خلي الدنيا خارج، لا تدخل بالدنيا هنا، تليفون مغلق.
เชคบอกว่าที่นี่เป็นบ้านของอัลลอฮ์ เราถอดรองเท้าที่หน้าประตูมัสยิดเราก็ทิ้งเรื่องดุนยาไว้ตรงที่เราถอดรองเท้านี่แหละที่นี่เป็นบ้านของอัลลอฮ์อย่าเอาเรื่องดุนยาเข้ามาในบ้านของอัลลอฮ์
تقام الصلاة وهو يلعب في التليفون، صحيح؟
มีอิกอมัตละหมาดแล้วเนี่ยก็ยังใช้โทรศัพท์กันอยู่
ممكن يصلي الإمام الآن وهو يتكلم، نعم نعم، لا ليس مشكلة، نلتقي بعد العشاء إن شاء الله.
ก็เชคอาจจะพูดในเคสนะครับอาจจะไม่ใช่ในที่ของเรานะว่าอาจจะมีบางคนเวลาอิหม่ามเนี่ยก็นำละหมาดอยู่คนที่มาถึงสุเหร่าก็ยังคุยโทรศัพท์ไม่เลิกเลย
لابد أن نجعل هذه المساجد عامرة بذكر الله.
เราจะต้องทำให้สถานที่แห่งนี้คือมัสยิดเนี่ยเป็นสถานที่ที่อะไรครับเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารำลึกถึงอัลเลาะห์เท่านั้น
ممكن رجل غير مسلم يدخل المسجد يريد ينظر ماذا نصنع هنا في المسجد.
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เขาไม่ใช่มุสลิมแล้วเขาเกิดอยากจะรู้ว่าเราเนี่ยมาทำอะไรที่มัสยิด
يرى هذا يأكل،
มาดูคนหนึ่งนั่งทานอาหารอยู่
وهذا يشرب،
แล้วก็นั่งดื่มอาหารดื่มอยู่
وهذا نائم،
นอนอยู่
وهذا يلعب في التليفون،
บางคนก็เล่นโทรศัพท์
وهذا يتكلم مع صديقه.
บางคนก็นั่งคุยกับเพื่อน
يقول ايش هذا؟
เขาก็จะถามว่านี่มันอะไรกัน
مطعم ولا كافي؟
ที่นี่มันเป็นคาเฟ่หรือว่าร้านอาหาร
قال لا، مكان للعبادة.
ไม่ใช่สถานที่อิบาดะห์
إذا مكان للعبادة أريد أدخل أرى العبادة، صح أو لا؟
ถ้าหากว่าเป็นสถานที่ที่ทำอิบาดะห์เนี่ยเขาต้องการจะมาดูว่าทำอิบาดะห์ทำอะไรกัน
لا مانع نأكل نشرب، لكن في المسجد، لكن بقدر محدد، لكن لا نجعله مثل الفندق مثل المطعم.
ก็เชคบอกว่าไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามเลยเด็ดขาดนะครับที่จะกินอะไรในมัสยิดถ้าเป็นของเล็กๆน้อยๆแต่อย่าได้ทำให้มัสยิดเนี่ยเป็นสถานที่กินเหมือนกับในร้านอาหารหรือที่โรงแรม
كل واحد منكم داعية إلى الله شاء أم أبى.
ทุกคนนั้นพวกเราทุกคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ที่เรียกร้องไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
لأن غير المسلمين ينظر إليكم الآن.
เพราะว่าคนที่เขาไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาก็จะจับสายตาจับจ้องมาที่พวกเรา
وأن ينظر إليك في المسجد وينظر لك خارج المسجد أكثر شيء.
เขาจะดูพวกท่านที่มัสยิดก็จริงนะบางครั้งก็อาจจะมาหรืออาจจะไม่มาแต่นอกมัสยิดพวกเขานั้นจะดูพวกเรา
هل تكذب؟
เห็นพวกเรา
ينظر إليك هل تكذب؟
เขาก็จะดูว่ามุสลิมเนี่ยโกหกหรือเปล่า
هل تشرب الكحول؟
ดื่มแอลกอฮอล์เหมือนของมึนเมาหรือเปล่า
هل تصنع المحرمات؟
ทำของที่เป็นฮารอมหรือเปล่า
هل تصلي؟
ละหมาดหรือเปล่า
هل تصوم؟
ถือศีลอดไหม
هل أخلاق حسنة؟
มีมารยาทดีพฤติกรรมดีหรือเปล่า
أي نعم. فأنت الآن لابد أن تعمل بالإسلام، ليس فقط في المسجد، المسجد وخارج المسجد.
เชคบอกว่าเราจะต้องมีความประพฤตินะที่เป็นเรียกว่าความประพฤติของอันอิสลามนะครับเป็นมารยาทของอิสลามทั้งในมัสยิดและก็นอกมัสยิด
أيضا حتى مع الحكومة الآن ندعو الله سبحانه وتعالى للحكومة، ندعو لهم بالهداية بالتوفيق بالسداد. نعم.
แม้กระทั่งรัฐบาลนะครับแม้กระทั่งรัฐบาลเช็คไปเข้าการเมืองนะครับเราสามารถที่จะขอดุอาให้เขาได้ขอดุอาให้เขามาสู่อิสลามนะครับ
نعم، لأن المسلم يدعو للحاكم، يدعو له بالهداية، يدعو له بالتوفيق بالسداد.
เพราะว่ามุสลิมเนี่ยสามารถที่จะดุอาให้กับ คนในระดับชั้นผู้ปกครองนะให้ได้รับอิสลามให้ได้รับฮิดายะห์สามารถที่จะทำได้
نعم، والمسلمين يحافظوا على النظام.
เพราะว่ามุสลิมนั้นเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้กฎระเบียบรักษากฎระเบียบเช่นกัน
أسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم التوفيق والسداد، والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا.
ก็เชคก็ได้ปิดนะครับปิดการพูดคุยก็เป็นการนะซีฮัตนะครับเล็กๆน้อยๆก็อาจจะไม่ใช่การ บรรยายด้วยกับเปิดหนังสือกิตาบชะเราะห์มาตันอะไรนะครับเป็นการนะซีฮะห์ว่าโดยรวมๆแล้วนะครับก็จะสรุปให้ว่า เชคได้เตือนในเรื่องของชีริกใหญ่นะครับมาเป็นอันดับแรกในเรื่องของโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของดุอา นะในเรื่องของดุอาในเรื่องของคนที่ บอกกันว่าเป็นอัลลียาอุลลอฮ์เป็นวะลียุลลอฮ์นะครับที่เรามักได้ยินกันคำนี้นะเราเคยได้ยินกันอยู่แล้วเพราะว่าในเมืองในบ้านเราเนี่ยมักจะพูดคำนี้กันติดหูว่าเป็นอัลลียาอุลลอฮ์เป็นอัลลียาอุลลอฮ์แล้วก็ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ใช้ให้อิบาดะห์พวกเขาเพราะว่าพวกเขานั้นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺและเชคก็พูดถึง พฤติกรรมการปฏิบัติของพวกเราที่อยู่ในมัสยิดนะก็อาจจะมีคนมาดูเราก็ได้คนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย อาจจะมาดูว่าเราทำอะไรกันและก็นอกมัสยิดเราจะต้องมีพฤติกรรมที่ดีเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นดาอีเป็นผู้ที่เรียกร้องไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
نعم. في سؤال؟
มีคำถาม อะไร ครับ في واحد من الإخوان يقول حكم القراءة تلاوة القرآن قبل عقد نكاح مثلا يقرأ سورة النساء ขอความสงบนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งคุยกันให้ขยับมาใกล้ๆนะครับ
ممنوع كلام يا شيخ، قل لهم.
อย่าเพิ่งคุยกันนะครับขอเวลาเช็คขอเวลาไม่นานนะครับ
لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم قراءة القرآن، ثبت عند النكاح خطبة الحاجة إن الحمد لله نحمده ونستعينه. نعم.
คำตอบของเชคนะครับบอกว่าไม่ได้มีปรากฏจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานก่อนการทำพิธีนิกะห์แต่สิ่งที่มีปรากฏนั้นก็คือคุตบะห์ฮายะห์ที่เริ่มต้นด้วยกับอินนัลฮัมดุลิลลาฮินะฮ์มะดูฮูจนกระทั่งจบที่มีการยกอายะห์ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติ
نعم،
ไปจนกระทั่ง
هذه خطبة حاجة كاملة. نعم،
อันนี้คือสุนนะห์
جزاك الله خير. غيره سؤال آخر.
มีคำถามอื่นอีกไหมครับ ข้างหลังก็ถามได้นะครับผมเอาอันตัสอัล
ها؟
أو أن تسأل الحاضرين.
أنا أسألهم؟ قل لهم إذا ما يسألوا أنا أسأل.
ถ้าไม่ถามเดี๋ยวเช็คถามกลับนะครับผม
نعم. ما هي أركان الإسلام؟
อะไรคือรุกลของอัลอิสลามนะครับรุกลอิสลามคืออะไร
نعم. كم عدد أركان الإسلام؟
รุกลอิสลามมีเท่าไหร่
ها؟ 5. قل بالتايلاندي 5.
ห้า
ها؟
خمسة ห้า
ها.
ห้า
تمام. ما هي؟
อะไรบ้าง
الأول
อันแรกนะครับหะดีษที่เราท่องกันอยู่แล้วนะครับ
الركن الأول من أركان الإسلام أشهد أن لا إله إلا الله، يعني لا أحد يستحق أن يعبد إلا الله. نعم.
คือการปฏิญาณตนว่าไม่มีนะครับผู้ใดที่สมควรได้รับการสักการะ สมควรได้รับการอิบาดะห์นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้น
كل ما عبد من دون الله عبادته باطلة، أكفر بجميع ما عبد من دون الله.
ทุกสิ่งที่ถูกเคารพอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้นะครับ
وأثبت العبادة لله وحده لا شريك له.
แล้วก็จะต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นโดยที่ไม่มีการทำชีริกมาเทียบเคียงใดๆเลยกับพระองค์
نعم.
وأشهد أن محمدا عليه الصلاة والسلام هو عبد لا يعبد ورسول لا يكذب، هو عبد بشر وهو رسول عليه الصلاة والسلام. نعم.
แล้วก็การปฏิญาณตนยืนยันว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นมนุษย์เหมือนเรานี่แหละแต่เป็นศาสนทูตของอัลเลาะห์เป็นรอซูลของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงมาประกาศศาสนา
الثاني الصلاة خطأ. قل لهم، قل خطأ.
ผิดครับบอก
إذا قال الصلاة خطأ
ถ้าหากว่าบอกว่าละหมาดเฉยๆผิด
خطأ، يقول إقامة الصلاة.
ต้องบอกว่าอีกอมะเพราะว่าคำว่าละหมาดกับว่าอีกอมะตุสลามมีความต่างกัน
ما الفرق؟
อะไรคือความแตกต่าง
ممكن هذا يصلي بلا وضوء، هذا صلى ما أقام الصلاة، لكن
บางคนก็อาจจะละหมาดโดยที่ไม่มีน้ำละหมาดก็ได้อันนี้เรียกว่าละหมาดไม่ใช่อีกอมะตุสลาม
صلى وما قرأ فاتحة، صلى لكن ما قام الصلاة.
ละหมาดโดยที่ไม่อ่านฟาติฮะห์นั่นคือละหมาดแต่ไม่ได้เรียกว่าอีกอมะตุสลาม
إذن إقامة الصلاة لا يأتي بالصلاة قائمة على الوجه الذي أمر الله.
เขาเรียกอีกอมะตุสลาเนี่ยมันจะต้องดำเนินไปในรูปแบบที่อัลลอฮ์ได้ใช้ได้วางไว้
ولهذا احنا جعلنا الإمام هو اللي يصلي، إمام المسجد لازم هو الإمام.
เช็คยกตัวอย่างในเคสของอิหม่ามนะครับจำเป็นจะต้องเป็นอิหม่ามนำละหมาดเพราะว่าเขาเป็นอิหม่ามประจำมัสยิดนี้
نعم نعم، حتى نرى إمام هو يقيم صلاة أو لا، صح أو لا؟ اي نعم.
เชคก็จะได้ดูว่าอิหม่ามมัสยิดนี้เนี่ยดำรงเขาเรียกว่าอิกอมะตุสลาแบบไหนจริงๆหรือเปล่า
لأن أنا آتي الآن، أنا لا أدري هو كيف يصلي، ممكن يصلي خطأ، ممكن ما يقيم الصلاة، صح أو لا؟
ตามรูปแบบ เชคก็จะรู้ว่าเขาละหมาดเป็นยังไงอิหม่ามประจำมัสยิดนี้นะครับ
لكن إذا صلى أنا أرى الآن، أنا أستفيد، أعرف هذا بفضل الله ما شاء الله جزاه الله خير يقيم الصلاة. نعم.
เวลาละหมาดแล้วเนี่ยเชคก็รู้ว่าโดยกับความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิหม่ามคนนี้นี่นำละหมาดได้อย่างสมบูรณ์ครบถูกต้องนะครับตามรูปแบบ
كذلك أنت الآن تأتي للإمام تقول أنا أصلي الآن، أنت ترى تسمع أنا أقيم صلاة أو لا، صح؟ أي نعم.
ก็เช่นกันนะครับก็จะเชคได้พูดถึงฉันเนี่ยได้ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดหรือเปล่าเนี่ย
نعم، تقرأ فاتحة للإمام حتى يسمع أنت تقرأ قراءة صحيحة أو لا.
เหมือนกันนะครับเชคได้บอกว่าจะละหมาดให้ดูเนี่ยนะเราอ่านฟาติฮะห์หรือเปล่าทำครบหรือเปล่า
نعم. طيب الثالث إيتاء الزكاة.
جاء بمتن الحديث
ما قال الزكاة، زكاة خطأ.
ถูกครับต้องมาด้วยกับคำที่ครบแบบอีจาอิซะกะไม่ใช่แค่ว่าซะกาตเฉยๆ
الرابع
สี่
صوم شعبان أو رجب.
รอมฎอน
ترجم.
ถือศีลอดนะครับเดือนชะบานหรือว่าเดือนรอญับหรือเปล่า
رمضان.
ต้องเจาะจงชี้ชัดไปเลยครับว่าเป็นเดือนรอมฎอน
الخامس
ประการที่5
حج بيت الله الحرام، يعني الذي بمكة، لا يوجد حج إلا إلى مكة، صح؟ أي نعم.
ต้องไปทำฮัจญ์ที่บัยตุลลอฮิลฮารอมนะครับไม่มีการทำฮัจญ์ที่ใดทั้งสิ้น
نعم.
شنو الحين حاليا في الحج غير مكة
نعم.
كربلاء
لا لا تسمي. نعم، في ناس يحجوا لغير بيت الله الحرام. نعم.
ก็ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีการไปทำฮัจญ์ที่อื่นที่ไม่ใช่บัยตุลลอฮิลฮารอมด้วยนะครับปัจจุบันนี้มีให้เห็นแล้ว
نعم، لابد أننا نتعلم إسلام.
เพราะว่าอะไรครับนี่แหละมันถึงเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าอิสลามคืออะไรเพราะที่เราเห็นทุกวันนี้มันมีไปทำฮัจญ์ที่อื่นแล้วที่ไม่ใช่ มักกะ
أنتم هنا جماعة المسجد لابد نجتمع نتعلم.
พวกท่านทุกคนนะครับพวกเราทุกคนที่อยู่ณที่นี้จำเป็นจะต้องรวมตัวกันแล้วก็ศึกษานะครับเล่าเรียนกัน
مسلم لا يصلي لابد نأخذ المسجد نساعده، لا نتركه للشيطان. مسلم لا يصلي هنا، جيرانهم، أولادهم، أقربائهم في الحي، الذي لا يصلي لازم نأتي به للمسجد يصلي.
ทุกคนนะครับจะต้องมาที่มัสยิดเพื่อที่จะมาละหมาดนะครับลูกหลานของเรา
إنسان جاهل نعلمه،
คนที่เขาไม่รู้เนี่ยจะต้องสอนเขา
ندعو غير المسلمين،
เพื่อที่จะไปเรียกร้องเชิญชวนคนที่ไม่ใช่มุสลิมมาสู่อิสลาม
لابد نعلم غير المسلمين ماذا نحن نعتقد من الإسلام والتوحيد والأخلاق والدعاء لملك البلاد.
เราจะต้องสอนคนอื่นคนที่ไม่ใช่มุสลิมว่าอิสลามเนี่ยคืออะไรเราเชื่อในอะไรเราศรัทธาในสิ่งใดนะครับศรัทธาในอะไรเราจะต้องสอนพวกเขา
نعم، أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وجوده وكرمه أن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، والباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا.
وإياكم جزاك الله خير.
بارك الله فيك.
بارك الله.